เหมือนที่แขนไหมเหมือนที่แขนไหม เหมือนที่แขนไหม กระเป๋าด้วยกระเป๋าด้วย โอเคกระเป๋า
โหอันนั้นใหญ่มาก โอ้ย ใช่เลย สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวไปซื้อตามนะคะอืมเดี๋ยวไปซื้อตามซื้อเลย เดี๋ยวซื้อเลยซื้อทุกสีเลยอืม <laughs> สวยมากค่ะ อืม เขาจะได้แสดง สวยมาก รักโลก
ชอบชุดไหมคะน้องเนยชอบชุดไหม
ชอบชุดไหมชอบไหมคะ ชอบชุดไหมสวยมากเลยเนาะ
ชอบชุดไหมเซ็กซี่ที่สุด
เซ็กซี่มาก อืมเซ็กซี่มาก
ค่อยๆเดินนะหนู